เผยสีหน้าหนิง ปณิตา เผชิญหน้าสามี หลังพร้อมเตรียมเซ็นใบหย่า จากกรณีหนิง ปณิตา นักแสดง และพิธีกรชื่อดัง ออกมาเปิดข้อมูลสาวบุคคลที่3พร้อมหย่าสามีจิน และเตรียมฟ้องสาวมือที่3โดยทาง ข่าวบันเทิงช่อง8ได้เผยข้อมูล ส่วนเรื่องการหย่าหนิงบอกจะหย่ากันแล้ว ต้องมีเรื่องเอกสารก ตกลง ตอนนี้กำลังพูดคุยกันเรื่องค่าเลี้ยงดู จะเป็นค่าลมปากไม่ได้ต้องเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อวันหนึ่ง พี่จิน ไปมีครอบครัวอื่นแล้วมีลูก สิ่งที่พูดไว้อาจไม่ได้เป็นตามที่พูด พี่จินเป็นคนเสนอ เพราะเขาอยากหย่า พี่หนิงเซ็นให้แล้ว แต่พี่จินยังไม่มาจัดการเรื่องเอกสารเลย ใบนี้ยังไม่ใช่ใบหย่า เป็นใบข้อตกลง แต่ผู้หญิงทางฝั่งโน้นเหมือนเอาไปโพลธนาว่าเขาหย่ากันแล้ว จนเกิดเป็นข่าวหย่าขึ้นมา ยังไม่ได้เซ็นใบหย่า ซึ่งบทสนทนาในขณะนั้นสาธัญญาได้ทักทาย จิน ว่ายังไง ยังไง ดังนักคนนี้บ้าน จิน ก็ตอบกลับว่าพี่สาวจะพร้อมกับทำมือจุกแทนคำตอบ ซึ่งจากที่ดูสีหน้าของทางจินแล้วก็ดูนิ่งนิ่งมียิ้มบ้างเมื่อเจอกล้องแบบเขินๆแต่ก็เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ก็มีชาวเน็ตนั้นทักสีหน้าจินด้วยว่าสีหน้าสายตาผัวเขาสำนึกอยู่นะแต่เดี๋ยวก็ทำอีก สำนึกแค่ตอนนี้ผ่านไปก็เหมือนเดิมมาคนแบบนี้ อย่างไรก็ตามรอติดตามเรื่องราวนี้กันต่อไปว่าจะลงเอยอย่างไร